สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีมีสุขกับจันทิพย์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนกังวลใจ และมักจะตั้งคำถามกันบ่อยๆค่ะ นั่นก็คือ กินมื้อเย็นยังไงดีไม่ให้อ้วนค่ะ ฟังดูเหมือนว่า มื้อเย็นจะกลายเป็นตัวร้ายไปซะอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาการกินอาหารของเราในทุกๆ มื้อของวันก่อนค่ะ ไม่ว่าคุณจะกิน 2 มื้อหรือ 3 มื้อต่อวันก็ตาม ถ้าหากว่าก่อนมื้อเย็น เรากินอาหารมามากเกินไป ได้รับพลังงานมาเกินความจำเป็นของร่างกาย มื้อเย็นอย่างเดียวก็คงจะช่วยให้เราไม่อ้วนได้ยากมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคีย์สำคัญของมื้อเย็นที่กินแล้วไม่อ้วน ก็คือการเน้นอาหารที่ให้พลังงานต่ำค่ะ ลองพูดตามจันทิพย์สิคะว่า มื้อเย็นเน้นพลังงานต่ำ เยี่ยมมากค่ะ เมื่อเราเน้นพลังงานต่ำ ก็จะเหลืออาหารหลักๆ อยู่ 3 กลุ่มนะคะ ที่ให้พลังงานต่ำและดีต่อสุขภาพของเรา นั่นก็คือ โปรตีน ผัก และผลไม้ค่ะ เราจะเน้นที่โปรตีน ผัก และผลไม้เป็นหลัก แล้วลดปริมาณคาร์โบไฮเดรต ความหวาน และอาหารที่มีพลังงานสูงอื่น ๆ ลงนะคะ ในบรรดาสารอาหารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน หรือโปรตีนเนี่ย โปรตีนถือเป็นพระเอกของเราเลยค่ะ เพราะโปรตีนมีคุณสมบัติพิเศษ 2 อย่างที่ช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ โปรตีนช่วยให้อิ่มนานที่สุดค่ะ เมื่อเรากินโปรตีนเข้าไป ร่างกายจะใช้เวลาในการย่อยนานกว่าสารอาหารอื่นๆ ทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องได้นานขึ้น ลดความอยากอาหารจุบจิบไประหว่างมื้อไปได้เยอะเลยนะคะ ร่างกายใช้พลังงานในการเผาผลาญโปรตีนมากที่สุดค่ะ กระบวนการย่อยและดูดซึมโปรตีนนั้น ร่างกายต้องใช้พลังงานมากกว่าการย่อยคาร์โบไฮเดรตหรือไขมันทำให้เราเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นไปอีกค่ะ แล้วเราจะหาโปรตีนดีๆ ได้จากไหนบ้างคะ แหล่งโปรตีนที่ดีที่เราสามารถเลือกกินได้ก็คือ เนื้อสัตว์ ถั่วและนมค่ะ เนื้อสัตว์นะคะ เน้นให้ย่อยง่ายนะคะ เช่นไก่ ปลา กุ้ง และไข่ค่ะสำหรับเมนูไก่นะคะ แนะนำเป็นสเต็กไก่ อกไก่ หรือน่องไก่สัก 2 ชิ้นค่ะ ถ้าไม่เอาหนังได้ยิ่งดีเลยนะคะ ส่วนปลาก็เป็นปลาเผา ปลานึ่ง หรือไข่ก็เป็นไข่ต้ม ไข่ขาว ไข่ตุ๋นค่ะ ถั่วนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลย เช่น สลัดผักที่เน้นถั่วเยอะๆนะคะ ถั่วคั่ว ถั่วอบ ซุปถั่ว นมถั่วเหลือง หรือถั่วหมักเทมเป้ และเวย์โปรตีนก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีค่ะ นมสามารถดื่มนมวัว หรือแปรรูปเป็นโยเกิร์ตก็ได้นะคะ แต่ขอเน้นว่าให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่พลังงานต่ำและหวานน้อยนะคะ มาดูเมนูผักที่จันทิพย์อยากแนะนำกันบ้างค่ะ แกงส้มกุ้งผักรวม แกงเลียง หรือแกงเปรอะ เมนูเหล่านี้มีผักเยอะได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูผักลวก เป็นเมนูที่อร่อยและได้ผักหลากหลาย แต่ระวังอย่าให้เผ็ดมากนะคะ เพราะเป็นมื้อเย็นก่อนนอน เดี๋ยวจะนอนไม่หลับเอาได้ค่ะ สลัดทูน่าหรือสลัดอื่นๆ สำหรับเมนูสลัดใดๆก็ตามนะคะ จันทิพย์ขอเน้นว่าให้เลือกน้ำสลัดแบบไม่ครีมไม่มันค่ะ เป็นสลัดญี่ปุ่นใสๆหวานน้อยได้ยิ่งดีเลยนะคะ สำหรับผลไม้ที่แนะนำสำหรับมื้อเย็นนะคะ กล้วยน้ำว้า เลือกแบบที่ยังไม่สุกมากนะคะ ได้หามยิ่งดีเลยค่ะ ฝรั่ง แอปเปิลเขียว แก้วมังกร ผลไม้เหล่านี้มีกากใยเยอะ ช่วยให้อิ่มท้องค่ะ ถ้าเริ่มเคี้ยวไม่ไหวแล้วนะคะ สามารถนำฝรั่งหรือแอปเปิลไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ผสมกับผลไม้อื่นๆได้เลยค่ะ หรือจะปั่นเป็นสมูทตี้ก็ได้นะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ กีวีสามารถนำไปกินกับโยเกิร์ต หรือใส่ในสลัดก็ได้นะคะ เพิ่มรสชาติและคุณค่าได้ดีเลยค่ะ ได้ไอเดียสำหรับอาหารเย็นที่กินแล้วไม่อ้วนกันไปแล้วนะคะ จันทิพย์ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ว่ามื้อเย็นเน้นโปรตีน ผัก ผลไม้ ลดคาร์โบไฮเดรต ความหวานและพลังงานค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าอาหารแปรรูป หรือผลไม้ ควรเน้นหวานน้อยหรือไม่หวานเลยยิ่งดีเลยค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขและสุขภาพดีกันทั่วหน้านะคะ จำไว้เสมอค่ะว่าสุขภาพดีเริ่ม